สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Professional กับผมต๊อบวาทิตรีคุดพันธ์กันเช่นเดิมนะครับ รายการที่นำคุณผู้ชมครับไปทำความรู้จักกับสโมสรชั้นนำในศึกดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสองของวงการฟุตบอลไทยนะครับ และเพื่อเป็นการยกระดับและก็ส่งเสริมกีฬาในส่วนของภูมิภาคนะครับให้ก้าวไปสู่ความเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงในอนาคตนะครับ ตอนที่แล้วครับเราได้รู้จักแท็กติกของโค้ชและเทคนิคของนักเตะของ Trat FC กันไปแล้วนะครับ วันนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญครับที่ทำให้ Trat FC มีผลงานที่ดีอยู่ในวันนี้นั่นคือเหล่ากองเชียร์ครับ พวกเขาได้รับการยอมรับจากพลังมวลชนครับว่าเป็นกองเชียร์ที่มีวัฒนธรรมการเชียร์ที่ยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขามีวัฒนธรรมการเชียร์ที่ดียังไง ในการชมที่ดียังไง และอะไรที่ทำให้พวกเขาได้รับการยอมรับจากพลังมวลชนนะครับ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักพวกเขาพร้อมๆกันกับกลุ่มช้างขาว Power ครับ เสียงกลองเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มก้องทั่วสนาม ลูกเล่นและลีลาการเชียร์ที่ทำให้คู่แข่งหลายทีมยกย่อง พลังของชาวจังหวัด Trat พลังแห่งความศรัทธา พลังที่ทำให้สโมสร Trat FC มีผลงานที่ยอดเยี่ยม นั่นคือพลังเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีของช้างขาวพาวเวอร์
ฉายาก็คือช้างขาว Power นี่คือ จังหวัด Trat นี่มีสัญลักษณ์เป็นช้างครับผมแล้วก็คือเอาคำว่า power นี่คือพลังเข้ามารวบรวมก็คือทำให้มันดูเป็นพลังนะครับ เพิ่งผ่านไปได้เลกแรกตอนจบเลกแรกนี่คือเรามีกิจกรรม meeting พบปะสังสรรค์ระหว่างแฟนบอล นัดมาเล่นกีฬาด้วยกันแบ่งคะคะกันทำสร้างความรู้จักกันมากขึ้นเนี่ยครับอันนี้คือกิจกรรมแรกที่เราสร้างด้วยกันเดี๋ยวจบฤดูกาลก็จะมีต่อครับก็คือเดี๋ยวนี้ยุคออนไลน์มันไปเร็วครับเราก็ประกาศทาง Facebook พูดปากต่อปากมีสร้างเว็บบอร์ดขึ้นมาครับแล้วก็รถ ประกาศตามถนนเนี่ยครับ วัฒนธรรมการเชียร์ที่ดีก็คือ เชียร์ให้มันสร้างสรรค์ทั้งเด็กผู้หญิงเข้ามาเชียร์ได้ด้วยครับ เอ่อก่อนอื่นคือผมมีกฎของผมกันอยู่แล้วกฎก็คือคร่าวๆก็จะมีไม่ขว้างไม่ปาไม่หยาบ เคารพตอนนี้มันเพิ่งเริ่มปัญหามันยังน้อยอยู่ก็ ยังไม่เคยเจอครับพี่แต่ถ้าเกิด เราก็พอผมก็พอมีประสบการณ์มามั่งพอสมควรถ้าเกิดว่ามันเจอก็คือก็อาจจะพอควบคุมได้บ้างครับพี่ ก่อนเกมเนี่ยเราจะพูดแล้วว่า ในสนามบอลเนี่ยมีเด็กและเยาวชนมีผู้หญิงเยอะ เราก็ไม่สมควรที่จะมาดื่มสุราในสนามให้เด็กและเยาวชนเห็นมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ ก็จะบอกเสมอว่าตราบใดที่ยังไม่สิ้นเสียงนกหวีดก็คือเรายังไม่แพ้ครับเชียร์เก้าสิบนาทีไม่มีหมดครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาว Trat ทุกท่านนะครับ ทั้งที่เคยมาเชียร์กับพวกเราแล้วหรือยังไม่เคยมานะครับมาเชียร์ด้วยกันได้นะครับทุกนัดครับมาเยอะๆมาให้กำลังใจนักเตะของเราครับผม
เวลาไม่พอใจกรรมการต้องไม่ด่าครับโห่ได้แต่ไม่ด่าครับ วัฒนธรรมที่ดีคือการไม่ด่าแล้วก็เวลาไม่พอใจโห่อย่างเดียวอย่าปาขวดอย่าด่าครับ คือเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาทีครับไม่มีหมดครับนักเตะวิ่งเราเชียร์ เราเสียงดังนักเตะวิ่งเต็มที่ครับ
วัฒนธรรมการชมการเชียร์ที่ดีครับต้องบอกว่าตรงจุดนี้ครับไม่แพ้กับการบริหารเทคนิค เทคนิคหรือว่าผลงานในสนามนะครับเพราะตรงจุดนี้ครับ จะทำให้ทีมหรือว่าสโมสรในไทยของเราเนี่ยนะฮะพัฒนาไปทัดเทียมกับสโมสรฟุตบอลระดับโลกได้อย่างแท้จริงนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับของทีมช้างขาวเจ้าเกาะ Trat FC นะครับ ตอนหน้าครับเราจะพาไปรู้จักกับสโมสรไหนต้องรอติดตามนะครับห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วครับพบกับเราได้ใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ